ความจริงที่จะทำให้ทุกสิ่งกระจ่างชัดขึ้น ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เคยผ่านยุค 90 มาแล้ว จะต้องอินกับเรื่องราวนี้อย่างแน่นอน
และสำหรับน้องๆวัยทำงานรุ่นใหม่ ก็จะได้เห็นภาพชีวิตการทำงานในอดีต ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ผมขอเชิญชวนทุกท่านเตรียมใจให้พร้อม เพราะการเดินทางสู่ยุค 90 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เรื่องราวของ Astra
กำลังรอให้คุณค้นพบมันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ แต่มันคือโชคชะตาของคนทั้งแผนก
ย้อนกลับไปในต้นยุค 90 ครับพี่น้องครับ ตอนนั้นโลกของการทำงานยังคงเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาทุกอย่างถูกบันทึกด้วยมือ ส่งต่อด้วยแฟ้มกระดาษ การสื่อสารหลักคือโทรศัพท์บ้านและเครื่องโทรสาร เสียงพิมพ์ดีดดังระงมไปทั่วทั้งออฟฟิศ กลิ่นกระดาษกลิ่นหมึกพิมพ์เป็นกลิ่นประจำวันของเรา แผนกบัญชีเต็มไปด้วยกองเอกสารสูง ท่วมหัวแผนกขายต้องหอบหิ้วแฟ้มข้อมูลลูกค้าไปนำเสนอถึงที่การประมวลผลข้อมูลแต่ละครั้งใช้เวลาเป็นวันๆ การแก้ไขตัวเลขผิดพลาดเพียงจุดเดียว อาจหมายถึงการต้องรื้อเอกสารทั้งกอง มานั่งไล่ดูใหม่ทั้งหมด พนักงานแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการจัดการเอกสารและระบบมือที่ซับซ้อนเหล่านี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานแน่นแฟ้น เพราะเราต้องพึ่งพากันและกันในการทำงานที่ต้องใช้แรงกายและแรงสมองอย่างหนักหน่วง การประชุมแต่ละครั้งเต็มไปด้วยการถกเถียงและเขียนลงบนกระดานไวท์บอร์ดขนาดใหญ่ ไม่มีโปรเจคเตอร์ ไม่มีสไลด์นำเสนอที่สวยงามอย่างทุกวันนี้ ทุกอย่างดูเป็นไปอย่างช้าๆ แต่ก็มีความมั่นคงในแบบของมัน ทุกคนคุ้นเคยกับระบบเดิมๆที่ใช้มานานหลายสิบปีจนกระทั่งมีข่าวลือแพร่สะพัดมาถึงออฟฟิศของเรา ข่าวลือที่ว่าบริษัทกำลังจะ
นำเทคโนโลยีใหม่เข้ามา เทคโนโลยีที่จะเข้ามาปฏิวัติการทำงานของเราให้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น และแม่นยำขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ เพราะทุกคนต่างคิดว่าระบบที่เราใช้อยู่ก็ดีอยู่แล้ว จะเปลี่ยนไปทำไมให้ยุ่งยาก แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวลือเหล่านั้นก็กลายเป็นความจริง เมื่อผู้บริหารประกาศอย่างเป็นทางการว่า
บริษัทของเรากำลังจะติดตั้ง
Astra ระบบซอฟต์แวร์บริหารจัดการข้อมูลแบบครบวงจร ที่จะเข้ามาแทนที่ระบบมือทั้งหมดที่เราเคยใช้มาตลอดชีวิตการทำงานของพวกเรา เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วทั้งออฟฟิศ มีทั้งเสียงตื่นเต้น เสียงกังวล และเสียงที่ไม่เข้าใจว่า Astra มันคืออะไรกันแน่ มันจะมาเปลี่ยนชีวิตเราไปในทิศทางไหน ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่า Astra จะนำพาเราไปสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย บทเรียน และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน
แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ พี่น้องครับ วันที่ Astra ถูกนำเข้ามาติดตั้งในออฟฟิศของเรา ภาพแรกที่เห็นคือกล่องขนาดใหญ่หลายสิบกล่องถูกขนเข้ามา เสียงแกะกล่อง เสียงเครื่องมือช่างดังไปทั่วทั้งชั้น พนักงานไอทีจากต่างประเทศเข้ามาควบคุมดูแลการติดตั้งอย่างใกล้ชิด
พวกเขาดูเชี่ยวชาญและจริงจังมาก จอคอมพิวเตอร์แบบใหม่ที่บางกว่าเดิมเล็กน้อย ถูกวางเรียงรายบนโต๊ะทำงานแทนที่เครื่องพิมพ์ดีดและแฟ้มเอกสาร ที่เคยเป็นของคู่กับโต๊ะของเรา Astra ถูกอธิบายว่าเป็นระบบที่ฉลาดที่จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และลดความผิดพลาดลงอย่างมหาศาล ทุกคนต้องเข้ารับการอบรม การใช้งาน Astra อย่างเข้มข้น เป็นเวลาหลายสัปดาห์ตั้งแต่การเปิดเครื่อง การล็อกอิน การป้อนข้อมูล การค้นหาข้อมูล ไปจนถึงการสร้างรายงาน ทุกอย่างดูซับซ้อนและแตกต่าง จากสิ่งที่พวกเราเคยทำมาตลอดชีวิต การทำงาน ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกับระบบใหม่นี้อย่างหนักหน่วง การกดปุ่มผิดเพียงปุ่มเดียว อาจทำให้ข้อมูลหายไปทั้งหน้าจอ การป้อนตัวเลขผิดเพียงตัวเดียว อาจส่งผลกระทบต่อรายงานทั้งฉบับ ความกดดันเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกคนรู้ดีว่า Astra ไม่ใช่เครื่องมือใหม่ แต่มันคือ
อนาคตของการทำงานของเรา ใครปรับตัวไม่ได้ก็อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บางคนท้อแท้ บางคนเริ่มถอดใจ เพราะการเรียนรู้สิ่งใหม่ในวัยที่เริ่มมีอายุ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็มีบางคนที่มองเห็นโอกาสใน Astra พวกเขาพยายามเรียนรู้และปรับตัวอย่างเต็มที่ ผมจำได้ว่ามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ชื่อสมชาย เขาเป็นคนเก่งเรื่องตัวเลข แต่ไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยีเลย เขาพยายามอย่างหนักในการทำความเข้าใจ Astra
แต่ก็ยังคงผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง จนบางครั้งเขาก็ท้อแท้และอยากจะลาออกไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด แต่เขาก็ยังคงกัดฟันสู้ต่อไป เพราะเขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเขาแล้ว พี่นี่ Astra ไม่ได้เป็นแค่ระบบ แต่มันคือบททดสอบครั้งใหญ่ของพวกเราทุกคน บททดสอบที่กำลังจะนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่ ไม่มีใครคาดคิดเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของสมชายไปตลอดกาล
แล้ววันหนึ่งครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มันเป็นช่วงปลายเดือนที่ทุกคนกำลังเร่งปิดงบประมาณ สมชายได้รับมอบหมายให้ป้อนข้อมูลสำคัญจำนวนมหาศาลเข้าไปในระบบ Astra เขาทำงานล่วงเวลาอยู่คนเดียวในออฟฟิศที่เงียบสงัด
ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหลายวันติดต่อกัน เริ่มส่งผลกระทบต่อสมาธิของเขา
มือของเขากดแป้นพิมพ์ อย่างเชื่องช้า แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดใด ๆ แต่แล้วจู่ๆหน้าจอ Astra ก็ขึ้นข้อความ Error สีแดงฉาน ตัวอักษรกระพริบถี่ๆราวกับจะเยาะเย้ยความพยายามของเขา สมชายตกใจจนตัวแข็ง เขาลองกดปุ่มต่างๆ เพื่อแก้ไข แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ข้อความนั้นก็ยังคงปรากฏอยู่บนหน้าจอ
หัวใจของเขาร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะเขารู้ดีว่าข้อมูลสำคัญ และที่เขาเพิ่งป้อนเข้าไปทั้งหมดนั้นหายไปแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย เขาพยายามกู้คืนข้อมูลเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำ สมชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาตรงหน้า เขาพยายามโทรหาหัวหน้างาน แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เพราะเป็นเวลาดึกมากแล้ว เขาพยายามติดต่อฝ่ายไอทีแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นกัน ความรู้สึกผิดและสิ นั่นอีสุดในชีวิตการทำงานของเขา เขาจินตนาการถึงผลกระทบที่จะตามมา ความเสียหายต่อบริษัท การถูกตำหนิจากหัวหน้างาน และอาจถึงขั้นถูกไล่ออก เขานั่งตัวชาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังคงแสดงข้อความ Error นั้น ซ้ำๆราวกับจะตอกย้ำความผิดพลาดของเขา สมชายไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นจนรุ่งเช้า แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาในออฟฟิศที่ว่างเปล่า สะท้อนกับใบหน้าซีดเผือดของสมชาย ที่ยังคงนั่งอยู่หน้าจอที่ดับสนิทไปแล้ว เขาไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นจะนำพาเขาไปสู่บททดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเคยเจอมาทั้งหมด และมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเช้าวันรุ่งขึ้นครับพี่น้องครับ เมื่อหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ มาถึงออฟฟิศ พวกเขาก็พบกับสมชายที่นั่งเหม่อลอยอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดับสนิท เมื่อหัวหน้างานสอบถามถึงความคืบหน้าของงาน สมชายก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใบหน้าของหัวหน้างานซีดเพือดลงทันที เมื่อได้ยินว่าข้อมูลสำคัญทั้งหมดหายไป ความโกรธและความผิดหวังฉายชัดในแววตาของเขา เสียงตำหนิดังขึ้นทันทีสมชาย ถูกต่อว่าอย่างรุนแรงต่อหน้าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ทุกคนมองมาที่เขาด้วยสายตาที่หลากหลาย มีทั้งความเห็นใจ ความผิดหวังและความไม่เข้าใจ สมชายรู้สึกเหมือนถูกทุกคนทอดทิ้ง เขากลายเป็นแพะรับบาปในทันที ความรู้สึกผิดเข้ากัดกินหัวใจอย่างรุนแรง เขาโทษตัวเองซ้ำแล้ว แล้วซ้ำเล่าว่าทำไมถึงได้สะเพร่ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่รอบคอบกว่านี้ เขาพยายามอธิบายว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบ Astra ด้วย แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนมองว่าเขาเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น สมชายถูกสั่งพักงานทันทีเพื่อรอการสอบสวน สร้างมาตลอดชีวิตการทำงานพังทลายลงในพริบตา เขากลับไปที่บ้าน นั่งอยู่คนเดียวในความมืดมิด ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา น้ำตาไหลรินออกมาอย่างเงียบๆ เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป เขาไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานที่เขารักอีกหรือไม่ ความรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ค่าเข้าครอบงำจิตใจอย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดต่ำสุดในชีวิต งานของสมชาย จุดที่เขาคิดว่าไม่มีทางออกอีกแล้ว แต่ในความมืดมิดนั้นเอง แสงสว่างเล็กๆ จะเริ่มปรากฏขึ้น แสงสว่างที่จะนำพาเขาไปสู่โอกาสในการแก้ไข ความผิดพลาดและการค้นพบความจริงในคืนนั้น
ในขณะที่สมชายกำลังจมดิ่งอยู่กับความสิ้นหวังครับพี่น้องครับ แสงสว่างเล็กๆ ก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดฝัน วันหนึ่งมีโทรศัพท์จากลุงบุญ อดีตหัวหน้าแผนกไอทีที่เกษียณไปแล้ว ลุงบุญเป็นคนที่สมชายเคารพและนับถือมาก ลุงบุญได้ยินข่าว เรื่องที่เกิดขึ้นกับสมชาย และรู้สึกไม่สบายใจ เขาเชื่อว่าสมชายไม่ใช่คนที่จะทำผิดพลาดร้ายแรงขนาดนั้น ลุงบุญประสงค์สายอย่างไม่ขบนด อุ่นชวนสมชายมาพบกันที่ร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง สมชายเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ลุงบุญฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นเครือ ลุงบุญนั่งฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีการตำหนิ ไม่มีการตัดสิน มีเพียงความเข้าใจและแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา เมื่อสมชายเล่าจบ ลุงบุญก็ถอนหายใจยาวๆ แล้วพูดขึ้นว่า สมชายเอ๋ย ลุงว่าเรื่องอองนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เห็นนะ ลุงบุญเล่าให้ฟังว่า ในช่วงที่ Astra ถูกนำเข้ามาใช้ใหม่ๆ ก็เคยมีปัญหาลักษณะนี้เกิดขึ้นบ้าง แต่เป็นเพียงการเข้าใจผิด เรื่องการตั้งค่าระบบบางอย่างที่ซับซ้อนเกินไปสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป และบางครั้งก็เกิดจากข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์เองที่ยังไม่สมบูรณ์ ลุงบุญแนะนำให้สมชายลองกลับไปตรวจสอบบันทึกการทำงาน
เกี่ยวข้องกับการบันทึกข้อมูลและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ลุงบุญยังให้คำแนะนำและกำลังใจแก่สมชายว่า อย่าเพิ่งท้อแท้นะลูก ความจริงมักจะปรากฏเสมอ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ คำพูดของลุงบุญเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจสมชาย เขาเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะเขารู้ว่ายังมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเขา และพร้อมที่จะยื่นเขา มือเข้ามาช่วยเหลือสมชายกลับไปที่บ้านพร้อมกับความหวังที่ริบหรี่ แต่ก็เป็นความหวังที่จุดประกายให้เขามีแรงที่จะสู้ต่อไป เขาเริ่มค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบ Astra อย่างละเอียดอีกครั้ง คืนแล้วคืนเล่า ที่เขานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เก่าๆ พยายามทำความเข้าใจกับทุกบรรทัดของคู่มือการใช้งาน และทุกๆบันทึกการทำงานของระบบ ที่เขาสามารถถ้าหาได้เขาเริ่มเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ บางอย่างที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังเหตุการณ์ในคืนนั้น ความจริงที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
สมชายใช้เวลาหลายวันหลายคืนในการตรวจสอบบันทึกการทำงานของระบบ Astra อย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาไล่ดูทุกบรรทัดทุกตัวอักษร ราวกับกำลังไขปริศนาที่ซับซ้อนที่สุดในชีวิต ในที่สุดเขาก็พบกับความผิดปกติบางอย่าง มันเป็นรหัสข้อผิดพลาดที่ไม่เคยปรากฏในคู่มือการใช้งาน Astra ที่เขาเคยอ่านมา เขาพยายามค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ ทั้งจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งในยุคนั้นยังเข้าถึงได้ยากและช้ามาก และจากหนังสือคู่มือทางเทคนิคเก่าๆ ที่ลุงบุญแนะนำมาให้ ยิ่งค้นคว้าเขาก็ยิ่งพบว่า รหัสข้อผิดพลาดนี้ไม่ได้เกิดจากการป้อนข้อมูลผิดพลาดของผู้ใช้งาน แต่มันเกิดจากบั๊กหรือข้อผิดพลาดที่ซ่อนอยู่ในตัวซอฟต์แวร์ Astra เอง บั๊กนี้จะปรากฏขึ้นเมื่อมีการป้อนข้อมูลจำนวนมากเกินขีดจำกัดที่ระบบจะรองรับได้ในคราวเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่สมชายทำในคืนนั้นพอดี ความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ สมชายไม่ได้เป็นคนผิดพลาดเพียงคนเดียว แต่ระบบ Astra เองก็มีช่องโหว่ที่ยังไม่มีใครค้นพบมาก่อน เขาพบว่าบั๊กนี้เคยถูกรายงานไปยังบริษัทผู้พัฒนา Astra แล้ว แต่ยังไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นทางการ และข้อมูลนี้ก็ไม่ได้ถูกแจ้งให้ผู้ใช้งานทั่วไปทราบอย่างทั่วถึง
รู้สึกโล่งใจที่ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ก็รู้สึกโกรธที่ต้องมาแบกรับความผิดที่ไม่ใช่ของเขาเพียงผู้เดียว เขาพิมพ์รายงานสรุปสิ่งที่เขาค้นพบทั้งหมดอย่างละเอียด พร้อมแนบหลักฐานจากบันทึกการทำงานของระบบ และข้อมูลอ้างอิงต่างๆ ที่เขารวบรวมมาได้ เขารู้ว่าการเปิดเผยความจริงครั้งนี้ อาจส่งผลกระทบต่อหลายฝ่าย แต่เขาก็ตัดสินใจท่านที่จะทำเพราะเขาต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมา และต้องการให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง Astra มันไม่ใช่แค่เรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคล แต่มันคือเรื่องของความรับผิดชอบของระบบและผู้พัฒนา การค้นพบครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของสมชาย มันทำให้เขามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และพร้อมถูกที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง สิ่งที่เขาค้นพบคือมือที่มองไม่เห็นที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด มือที่ซ่อนเร้นความจริงเอาไว้
เมื่อสมชายรวบรวมหลักฐานและข้อมูลได้ครบถ้วนเขาก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขาขอเข้าพบหัวหน้างานและผู้บริหารระดับสูงเพื่อนำเสนอสิ่งที่เขาค้นพบ การประชุมถูกจัดขึ้นในห้องประชุมที่เงียบสงัด บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด สมชายนำเสนอรายงานของเขาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและชัดเจน เขาอธิบายถึงบั๊กที่ซ่อนอยู่ในระบบ Astra อย่างละเอียด พร้อมแสดงหลักฐานจากบันทึกการทำงานที่ชี้ให้เห็นว่า ข้อผิดพลาดไม่ได้เกิดจากการป้อนข้อมูลผิดพลาดของเขาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากข้อจำกัดของระบบเอง ผู้บริหารและหัวหน้างานนั่งฟังด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด บางคนแสดงความตกใจ บางคนแสดงความไม่เชื่อ แต่เมื่อสมชายแสดงหลักฐานที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าของพวกเขาก็เริ่ม เปลี่ยนไป ในที่สุด หัวหน้างานของสมชายก็ถอนหายใจยาวๆ แล้วพูดขึ้นว่า ผมขอโทษนะ สมชายที่ตัดสินคุณไปก่อนหน้านี้ คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกโซ่ตรวนที่พันธนาการสมชายมาตลอดหลายสัปดาห์ น้ำตาแห่งความโล่งใจไหลรินออกมาอย่างเงียบๆ สมชายรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก เขาไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดแทนเขา การยอมรับความจริงของผู้บริหารทำให้สมชายรู้สึกได้รับการปลดปล่อยความรู้สึกผิด และความโดดเดี่ยวที่เคยกัดกินหัวใจก็มาลายหายไป นี่คือช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้าและสารภาพที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับสมชาย แต่สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ การเปิดเผยความจริงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งจำเป็น เป็นที่จะนำไปสู่การให้อภัยและโอกาสครั้งที่สองที่ทุกคนสมควรได้รับ มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง หลังจากที่ความจริงได้ถูกเปิดเผยครับ พี่น้องครับ บริษัทก็ได้ทำการตรวจสอบระบบ Astra อย่างละเอียดอีกครั้ง และก็พบว่าสิ่งที่สมชายค้นพบนั้นเป็นความจริงทุกประการ บริษัทได้ออกแถลงการขอโทษสมชายอย่างเป็นทางการ และเสนอให้เขากลับมาทำงานในตำแหน่งเดิม พร้อมทั้งปรับปรุงระบบ Astra ให้มีความเสถียรและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สมชายตัดสินใจกลับมาทำงานที่เดิม เขากลับมาพร้อมกับหัวใจที่เบาโล่งและแข็งแกร่งกว่าเดิม เพื่อนร่วมงานทุกคนให้การต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ไม่มีใครมองเขาด้วยสายตาตำหนิอีกต่อไป มีแต่ความเข้าใจและความเห็นใจ หัวหน้างานของสมชายก็เข้ามาพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว และขอโทษอีกครั้ง พร้อมทั้งบอกว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน สมชายเองก็ให้อภัยหัวหน้างานและทุกคนที่เคยเข้าใจผิด เขาอย่างหมดใจ เขาเข้าใจว่าทุกคนต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และต่างก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด การให้อภัยไม่ได้ทำให้ใครอ่อนแอลง แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง สมชายทำงานอย่างมุ่งมั่นและทุ่มเทมากกว่าเดิม เขากลายเป็นนั้นผู้เชี่ยวชาญด้าน Astra ที่ทุกคนให้ความไว้วางใจ และเขายังเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานคนอื่น ๆ ที่ประสบปัญหาในการใช้งานระบบนี้อีก ด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้สมชายเติบโตขึ้นอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในหน้าที่การงาน แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความจริง การให้อภัยและการให้โอกาสครั้งที่สอง ไม่ใช่แค่กับคู่อื่น แต่กับตัวเองด้วยนี่ คือบทสรุปของการให้อภัยและโอกาสครั้งที่สองที่ Astra มอบให้สมชาย และมันก็เป็นบทเรียนที่สมชายจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เข้ามาผมอยากให้ทุกท่านจดจำไว้ว่าความจริงมักจะปรากฏเสมอ และการให้อภัยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ แล้วอยากฟังเสียงสะท้อนน้ำจากอดีตอีกมากมาย อย่าลืมกด subscribe ช่องเสียงสะท้อนน้ำของผมนะครับ กดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันเยอะๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณมีใคร ความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของ Astra ในยุค 90 หรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรในยุค 90 อีกบ้าง ทุกความคิดเห็นของท่านคือกำลังใจสำคัญสำหรับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ